เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณกันนะครับ มาที่นี่ก็เหมือนกับการเดินทางจากโลกมนุษย์ขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และพบพระพุทธเจ้าที่ศูนย์กลางจักรวาล เมื่อเดินเข้ามาเราจะเห็นพระอินทร์เป็นองค์ประธาน ซึ่งเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆและไหว้พระอินทร์ได้ด้วยนะ และเราก็เดินชมความอลังการของชั้นล่าง แต่จุดที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นกระจกบนเพดานนะ กระจกเป็นรูปแผนที่มีสีสีแทนดินน้ำลมไฟ และเราก็ขึ้นบันไดไปต่อเพื่อจะไปชั้นจักรวาล พอมาถึงข้างบนอย่าลืมถ่ายรูปข้างล่างด้วยนะครับ นี่เลยเราถ่ายไว้แล้ว เป็นไงบ้างสวยไหม ตอนขึ้นไปข้างบนเขาก็จะมีบันไดกับลิฟต์นะครับ ก็เลือกได้เลยว่าอยากขึ้นแบบไหน ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงสุดทางเราก็จะพบกับจักรวาล ซึ่งเขาก็จะวาดรูปผนังเป็นพระอาทิตย์และดวงดาวต่างๆ ตรงกลางจะมีพระพุทธรูปปางลีลา และด้านหลังก็จะมีพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานอยู่
เสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นด้านนอก
ใครเป็นสายมูก็ไหว้องค์เทพต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยเราจะมาเดินลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วน
มาที่นี่นอกจากได้เที่ยวแล้วยังได้บุญกลับบ้านด้วยครับ